สวัสดีนะครับ สวัสดีสำหรับท่านที่เข้ามารับชม ในช่องอิสานอินดี้ style นะครับ วันนี้นะครับเราก็มีนะครับบอนนะครับ เลมอนไลม์นะครับ มาแล้วนะครับมาแล้วนี่เลยนะครับเลมอนไลม์นะครับ เราไปทำความรู้จักกับ เลมอนไลม์กันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ มาทำความรู้จักกับเลมอนไลม์กันนะครับ เลมอนไลม์นะครับ เป็นบอนนะครับ อะโลคาเซียนะครับเลมอนไลม์ วิธีเลี้ยงเลมอนไลม์นะครับ ก็จะมีเลี้ยงกันแบบ สองอย่างนะก็คือแบบกระถาง ที่เราเลี้ยงบอนปกตินะครับ แล้วก็ จะเป็นแบบเลี้ยงแบบบัวนะครับ ก็คือ มีน้ำหล่อนะครับ แต่จากที่เราได้ข้อมูลมานะครับ เลี้ยงแบบ กระถางนี้นะครับ ก็จะให้ ไหลดีนะครับ แต่ว่าต้น เขาจะ ไม่โต เท่ากับเลี้ยง ในน้ำเหมือนบัวนะครับ ส่วนเลี้ยงในน้ำเหมือนบัวนะครับ เขาก็จะให้ไหลดีนะครับ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไหลจะจะอวบนะครับ ส่วนวิธีการ ที่จะทำให้ไหลเขาออกมา หรือไม่ออกนะครับ มันอยู่ที่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ที่โคนต้นนะครับ โคนต้นของเขานะครับ จะต้อง อยู่ ระดับเดียวกับ หน้าดินในกระถางนี้นะครับ ถ้าอยู่ต่ำกว่าหน้าดินนะครับไหลของเขานะครับ จะไม่ออกนะครับ หรือว่าจะออกก็ออกยากนะครับ ออกน้อยนะครับ จะต้อง ให้หน้าดินนะครับ อยู่ เท่ากับ โคนต้นของเขานะครับ เขาถึงจะออกไหล ออกไหลเยอะนะครับ ออกลูกออกไหลนะครับ เพราะว่าอันนี้เขา ออกลูกเป็นไหลนะครับ เป็นไหลเป็นข้อ นี่นะครับ สำหรับต้น เลมอนไลม์นะครับ ต้นใหญ่นะครับ บอนสูงนะครับ เมตรถึงสองเมตรนะครับ เป็นบอนทรงใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ เรามาดูใบนะครับ ใบของเขานี่ครับ จะเป็นนะครับ ลายเขียวนะครับ นี่นะครับใบ ใบของเขานะครับนี่ จะเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวแก่นะครับ ส่วนนี้ก็จะมี สีเขียว ใบตองอ่อนนะครับที่เรียกกันนะครับแล้วก็จะมีนี่ ด่างๆนะครับ นี่นะครับความสวยงามนะครับของ บอนเลมอนไลม์นะครับ ด่างสวยมากนะครับ ด้านหลังใบนะครับ จะให้ดูด้านหลังใบนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังใบก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับ นี่ นี่ด้านหลังใบเขานะครับ เป็นสีขาวๆนะครับ แล้วก็จะเห็นลาย แล้วก็ก้านในก้านนะครับ ก้านของเขานะครับ ใหญ่นะครับนี่กลมนะครับใหญ่ มีลายนะครับนี่ สีแบบนี้เลยนะครับนี่ หลอดไม้ ก้านไม้นะครับ เป็นสีเปลือกมังคุดนะครับลาย อันนี้เป็นก้านเก่าของเขานะครับเรามาดู ใบเก่าของเขานะครับชิบนี่ครับใบเก่าของเขาครับ นี่ครับ ถ้าใบใหญ่ขึ้นนะครับเขาจะมี สีเขียวนะครับกระจาย เต็มเลยนะครับนี่นะครับ เหมือนลายบากิวนะครับนี่ นี่ครับความสวยของ บอนเลมอนไลม์นะครับ โอ้สวย ถ้าสองเมตรนี่ใบจะขนาดไหนนะครับนี่ ต้นเล็กๆนะครับใบนี่ครับจะเท่ามือแล้วนะครับ โอ้ย ยังสวยนะครับ ศิลปะอีกแล้วนะครับศิลปะ ศิลปะที่ธรรมชาติสรรสร้างมานะครับ ให้เรา ได้ชื่นชมนะครับเราคนรัก ไม้ประดับ ไม้บอนนะครับ ไม้สวยงามนะครับกลุ่มบอนสีต่างๆโอ้โห ได้มีไม้ สวยๆไว้ชื่นชมนะครับ นี่เราก็หามาจนได้นะครับ รอจนราคาเราจับต้องได้นะครับ เมื่อสองเดือนที่แล้วนี่ จับต้องไม่ได้เลยนะครับ แพงเกินนะครับ ตอนนี้ก็ราคาลงมาตาม ราคาท้องตลาดแล้วนะครับ นี่ครับ หลักร้อยครับ เราก็เลย เอฟ มาเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ผม เอฟ มานะครับ แม่บ้านแอบ เอฟ มานะครับเนี่ย ความสวยงามนะครับ เดี๋ยวถ้าต้นน้องเขาโตนะครับ เราก็จะ นำมา ให้ชมอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ รับชมนะครับ ฝากนะครับ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆที่รัก ต้นไม้ เหมือนเหมือนกับ เราเราท่านๆนะครับ จะได้ ชื่นชมแล้วก็ร่วมแชร์ ร่วมคอมเมนต์นะครับ ว่า เขาเลี้ยงยังไงนะครับ ท่านเลี้ยงยังไงนะครับ ใช้ ปุ๋ยแบบไหนนะครับ ที่ให้เขาออกลายไวนะครับ แล้วก็เจริญเติบโต แข็งแรงนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ติชมก็ไม่ว่ากันนะครับ เรา เรารับทุกคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะมาปรับปรุงนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ใครที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอให้ ร่ำร่ำรวยรวยนะครับ ทำการใดก็ขอให้ง่ายดายสมหวังทุกประการนะครับ เจริญเจริญนะครับ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ